ป้องกันดูแลและแก้ไขทารกที่เป็นผื่นผ้าอ้อมอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงวิธีที่ป้องกันนะคะ ไม่ให้ลูกเป็นผื่นผ้าอ้อม หรือถ้าลูกเกิดผื่นผ้าอ้อมเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้าง ทารกในช่วงแรกเกิดนะคะ เดี๋ยวนี้มากกว่า 50% เลย จะใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปกันนะคะ ซึ่งทารกนะคะเป็นผิวแรกเกิดเนี่ยผิวบอบบางอยู่แล้ว แล้วภูมิต้านทานก็ต่ำนะคะ ระบบผิวหนังยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ ส่งผลทำให้ทารกเกิดผดผื่นเนี่ยแพ้ง่ายอยู่แล้ว ยิ่งถ้าได้รับการใส่ผ้าอ้อมหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ที่มีการเปียกอับชื้นบ่อยๆ ก็ส่งผลทำให้เกิดผื่นผ้าอ้อมได้นั่นเองค่ะ หากคุณแม่ที่ใช้ผ้าอ้อมนะคะ ที่ไม่ใช่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ใช้ผ้าอ้อมเนี่ย เมื่อลูกปัสสาวะทุกครั้ง หรืออุจจาระทุกครั้งจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกครั้ง เพราะป้องกันไม่ให้อับชื้น เมื่ออับชื้นเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดผดผื่น เพราะฉะนั้นคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยดูจะค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะคะ เมื่อลูกปัสสาวะนะ ถ้านอนหลับอยู่ก็เป็นไงคะ ทำให้ลูกตื่น สู้ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปเลยดีกว่า เวลาปัสสาวะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทุกครั้ง ก็เลยส่งผลทำให้คุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ เลือกใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตั้งแต่แรกเกิด คราวนี้หากเราจะป้องกันไม่ให้ลูกของเราเป็นผื่นผ้าอ้อมนะ ตั้งแต่แรกเกิดเลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปไปแล้วแต่เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง หากลูกของเราใช้ผ้าอ้อมนะคะ ที่เป็นผ้านะ ควรเลือกผ้าที่มีการระบายอากาศได้ดีนะ ไม่เลือกผ้าที่ทำให้อับชื้นหรือว่าหมักหมม เช่นผ้าฝ้ายนี่ไม่ควรจะเลือก ควรจะเลือกผ้าสาลูนะคะ ผ้าสาลูเนี่ยจะทำให้ระบายอากาศได้ดี อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เมื่อลูกปัสสาวะทุกครั้ง หรืออาจจะอุจจาระทุกครั้งก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกครั้งเลยนะคะ อย่าให้ก้นเปียกชื้น ไม่งั้นลูกจะไม่สบายตัวนอนหลับได้ไม่นานนะคะ เปียกอับชื้นมากๆก็ส่งผลทำให้เกิดผดผื่นได้นั่นเองค่ะ หากเลือกใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกครั้งที่ลูกมีการขับถ่ายอุจจาระ บางคนคิดว่าถ่ายอุจจาระแค่เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอถ่ายเยอะๆแล้วค่อยเปลี่ยน อันนี้ไม่ได้นะคะ ส่งผลให้ลูกเกิดผดผื่น ผื่นผ้าอ้อมนะคะ ตรงบริเวณขาหนีบหรือบริเวณก้นเนี่ยของลูกได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกขับถ่ายไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะ ขับถ่ายอุจจาระควรที่จะเปลี่ยนทุกครั้ง แต่ถ้าลูกขับถ่ายปัสสาวะก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งรอให้ผ้าอ้อมนะคะ มีแถบสีเปลี่ยนหรือเกือบเต็มถึงเปลี่ยนก็ได้สำหรับผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ การใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะคุณแม่ต้องเลือกให้เหมาะด้วยนะเลือกให้เหมาะกับวัยขนาดของทารกนะคะเลือกดูว่าผ้าอ้อมชนิดไหนยี่ห้อไหนเนี่ยเหมาะกับลูกของเรานะคะไม่มีการผดผื่นแพ้นะมีผ่านการทดสอบว่าไม่แพ้นั่นเองค่ะแล้วก็ก่อนที่จะใส่ผ้าอ้อมให้ลูกไม่ว่าจะเป็นชนิดผ้าหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะทาแป้งบริเวณขาหนีบหรืออวัยวะเพศของลูกโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้อับชื้นมากขึ้นยิ่งถ้ามีผื่นผ้าอ้อมเกิดขึ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการใช้แป้งทาจะช่วยดูดซับนะคะดูดซึมความอับชื้นต่างๆแป้งที่ทาเนี่ยซึ่งไม่ใช่นะคะก่อให้เกิดความอับชื้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นหากลูกเรานะคะเกิดผื่นผ้าอ้อมเกิดขึ้นเนี่ยอย่าทาแป้งควรที่จะมีการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้บ่อยขึ้นเป็นไปได้ช่วงนั้นก็อย่าใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแนะนำว่าใส่เป็นผ้าที่ระบายอากาศจะดีกว่าแล้วก็ควรที่จะทายานะคะป้องกันหรือว่าแก้ไขผื่นผ้าอ้อมที่เกิดขึ้นนะคะช่วงที่เป็นจะดีกว่าแต่ดีที่สุดนะคะแนะนำว่าป้องกันไว้จะดีกว่านะผ้าอ้อมเนี่ยไม่ทำให้ผื่นแพ้นะคะถ้าเราเลือกได้เหมาะได้ถูกกับลูกของเราการที่ลูกเป็นผื่นผ้าอ้อมเนี่ยก็เกิดจากการที่เราไม่เปลี่ยนนะเกิดความหมักหมมต่างๆก็ทำให้เกิดผดผื่นขึ้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะคะสำหรับการเลือกใช้ผ้าอ้อมที่จะไม่ให้เกิดผดผื่นนะคะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ้าอ้อมเลือกผ้าอ้อมให้เหมาะกับลูกของเรานั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่นะคะเรื่องของการป้องกันดูแลแก้ไขผื่นผ้าอ้อมในทารกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ